ถามเป็นความรู้นะครับว่า
ครับ
นะ ในฐานะที่คลุกคลีอยู่กับช่างหลอดแล้วก็น่าจะนะน่าจะรู้ในเรื่องของนะมวลสารอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็นะเนื้อขององค์พระด้วย
ครับ ครับ
มันจะมีนะการลงสีลงยา เราเคยคิดว่าจะเป็นในลักษณะลงยาแบบเรืองแสงไหมเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันมีมันมีวัตถุมงคลบางอย่างตอนนี้ออกมาเป็นแบบเรืองแสง
ครับ
เราจะนะฮะเราจะมีลักษณะอย่างนั้นในอนาคตไหม
ถ้าผมมองนะครับก็
อืม
อาจจะต้องขออนุญาตอย่างเกริ่นนิดนึงว่าผมเองเพิ่งเข้ามานะครับแต่ก็มีผ่านตาอย่างล่าสุดก็เป็นพระผงเรืองแสงของหลวงพ่อทองที่ออกไป
ครับ อืม อืม ครับ
ที่มีกระแสซึ่งตอนนี้ก็เห็นเล่นหากัน สองพัน ถึง สองพัน กว่า สามพัน ก็มี
อืมอืม
นะครับแต่ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมผมเชื่อว่าด้วยด้วยวิวัฒนาการนะครับผู้เล่นหา
ครับ อืม
นักเล่นหน้าใหม่เข้ามา
ครับ
ก็เป็นทางหนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งหรือว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่เราคงจะ มองเพื่อจะทำต่อไปในอนาคตนะครับเพราะว่าจริงๆความศรัทธาของทุกท่านก็มีอยู่แล้วแต่ในการรายการเล่นหาการเช่าซื้อบูชาเนี่ย
อืม อืม
ก็อาจจะต้องมีหลากหลายเพิ่มเติมเข้ามานะครับแม้กระทั่งหลายๆที่หรือบางที่ตอนนี้ก็เห็นเป็นลงยาเป็นสีรุ้งแล้วก็มี
อืม อืมแต่ว่าเรืองแสงนี่ยังยังไม่เห็นใช่ไหม
นะครับ เรื่องแสงของโรงงานเราเองนะครับที่ที่ผ่านมายังไม่มี
อืม ยังไม่มีแต่ว่าที่ที่เราเห็นเราเห็นเป็นเนื้อผง
นะครับ ครับ ครับ
นะที่มีมีเรืองแสงแต่ในอนาคตไม่แน่ถ้าเสียงตอบรับที่ได้รับความนิยมก็อาจจะมีประเภทเรืองแสงเข้ามา
ครับ ครับ
นะอันนี้ผมถามเป็นความรู้นะครับเพราะว่านะเพราะว่าเราจะเห็นนะว่าเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ก็คือว่า นะในกลุ่มของผู้เล่นเนี่ยก็จะมีเล่นเนื้อผงที่เป็นแบบเรืองแสงนะครับการเรืองแสงก็คือว่าอยู่ในที่มืดแล้วเราจะเห็นนะคล้ายๆกับนะพายน้ำใช่ไหมฮะ
ครับ
นะอย่างนั้นนะฮะลอยขึ้นมานะครับอันนี้ในในฐานะที่มาคุยกันอยู่ที่โรงงานเราก็คงต้องเปิดทุกแง่มุมนะฮะให้ทุกท่านได้มีข้อมูลสำหรับที่จะไปเล่นหาและสะสมแล้วผมเชื่อนะครับว่า นะนักสะสมหลายท่านเนี่ยที่เข้ามานะก็เพิ่งนะเพิ่งมาเริ่มสะสมเพิ่งมาเริ่มทำเป็นอาชีพท่านก็อาจจะอยากได้ข้อมูลที่มากเพียงพอในการเล่นหาและสะสมในฐานะที่คนดูแลเรื่องพระ แล้วในฐานะที่เป็นนักสะสมด้วย เนื้อไหนที่เสียงตอบรับดีในขณะนี้ฮะถ้าพูดถึงคนต้องการมาก
จริงๆถ้าถามว่าเนื้อหาเนื้อไหน
อืม
ที่คนเล่นหาผมว่าจริงๆก็ แทบทุกรายการนะครับแต่ถ้าถามว่าการลงยาไหนสวยอัลปาก้าแน่นอนเงินคนเล่นหาแน่นอนนะครับเงินหน้าทองคำ
อืม อืม อืม
เป็นอะไรที่เล่นหากันอยู่แล้วนอกเหนือจากนั้นผมว่าขึ้นอยู่กับกระแสจังหวะช่วงนั้น
อืม
นะครับถ้าถามว่าถ้าให้ยกตัวอย่างนี่ก็คงอย่างของคุณบอยท่าพระจันทร์ที่จัดสร้างนะครับเพราะว่าอะไรพี่ขออนุญาตนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ใกล้ตัวผมนิดนึงนะครับเคยเล่นหามา
อืม อืม ครับ อืม
อย่างถามว่าทำไม ม่วงรองปืนถึงดังเนี่ย
อืม
จริงๆเป็นเนื้อก็ไม่ใช่เนื้อบนด้วย
ครับ
นะครับแต่ด้วยกระแสที่ ลูกศิษย์ลูกหาเอาไปยิงปืน
อืม อืม
นะครับแล้วยิงไม่แตกม่วงรองปืนก็เลยเกิดขึ้นมาแล้วทำให้คนตามทำให้คนเล่น
อืม อืม อืมอืม
นะครับอย่างขาวหยุดกระสุนที่เขาเรียกกันเพราะว่าเอาไปที่ขาวหลบระเบิดไปที่ทางภาคใต้
อืม อืม อืม
ทางภาคใต้คนที่เช่าหาไปนะครับเป็นหน่วยเป็นเป็นทหาร
อืม
นะครับระเบิดตูมขึ้นมาแล้วรอดชีวิตก็เป็นกระแสขึ้นมาถามว่าคนเล่นหาเนื้อไหนเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับกระแสช่วงนั้นนะครับว่า
อืม
อันเกิดประสบการณ์ยังไงบ้างกับลูกศิษย์ลูกหา
อืม
ทำให้คนตามไปหรือถ้าเป็นเนื้อบนๆเองจริงๆทุกทุกทุกเนื้อที่อยู่รายการบนยังไงก็เป็นคนที่คน เล่นหานะครับอาจจะบางคนอาจจะจับต้องได้ยากบ้างหน่อยนะครับการจับสร้างก็น้อยนะครับ
อืม อืม ครับ
ในอนาคตหรือว่าแม้กระทั่งตอนนี้ราคาก็จะเป็นราคาที่ค่อนข้างอาจจะกลางๆถึงสูงนิดนึง
อืม
นะครับ
อืม ถ้าในฐานะที่เราเป็นนักเล่นเนี่ย เรามองทิศทางเกจิหลวงพ่อทองเนี่ย ยาวไหม
ผมยาวผมวันนี้ผมต้องพูดตรงๆว่าผมยาวนะครับเพราะผมเป็นเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาแล้วผมก็คิดว่าด้วยบารมีของพ่อหลวงหลวงพ่อเองนะครับว่า
อืม
ท่านก็อย่างที่อาจารย์พูดนะครับท่านเป็นเกจิซึ่ง
อืม
ผมเชื่อว่าต่อไปท่านจะเป็นเกจิที่จะขึ้นเป็นเกจิอันดับหนึ่งของประเทศได้แน่นอนนะครับเพราะว่า
อืม
ตอนนี้เองเนี่ยของลูกศิษย์ลูกหาทางมาเลเซียสิงคโปร์
อืม
นะครับแม้กระทั่งลาวเอง
อืม
นะครับล่าสุดที่ในกลุ่มเล่นหาก็จะมีตอนนี้ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังจัดสร้างนะครับ
ครับ
เป็นการจัดสร้างร่วมกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวโดยตรงเลย
อืม
นะครับ
ฮะ
ก็
อืม
น่าจะประมาณสักปีหน้านะครับถ้าเป็นลูกศิษย์ลูกหาฝากติดตามด้วยก็ได้ซึ่งแต่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ที่จะบอกว่าบารมีของหลวงพ่อเองเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เฉพาะอยู่ในกลุ่มคนไทย
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งซึ่ง ก็มองว่าระยะยาวๆเนี่ยหลวงพ่อก็น่าจะเป็น พระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ประเทศที่อยู่ใกล้ใกล้เคียงเรา
อื
นะครับ
ม ครับ นะฮะ นะถ้าแฟนรายการผมเนี่ยนะครับนะที่ติดตามผมก็พยายามจะนะเอาความจริงมาพูดแล้วก็บอกเล่าให้ท่านได้รับรู้นะครับว่าจริงๆในอนาคต วัตถุมงคลไม่ได้เล่นเฉพาะคนไทยนะในต่างประเทศเขาเล่นกันด้วยบางคนก็อาจไม่ไม่เชื่อผมเพราะว่าเพิ่งเข้ามาดูหรือเพิ่งเข้ามาติดตามวัตถุมงคลใหม่ต่างประเทศเขาจะเอาหรือนี่ท่านฟังจากคนที่เขาเล่นหาสะสมเพิ่งเข้ามาแล้วก็เล่นหาสะสมท่านก็รู้แล้วว่าประเทศลาวนะมาเลเซียสิงคโปร์ไต้หวันแล้วในอนาคตผมเชื่อมั่นเลยว่าชาวจีนเข้ามาแน่นอนนะครับมาเล่นหาและสะสมนั้นวัตถุมงคลของไทย นะท่านต้องเล่นนะแบบใช้วิจารณญาณ นะแล้วท่านจะเล่นแบบบวกได้นะแล้วหลายๆอย่างเนี่ยนะฮะท่านจะเห็นนะครับว่า นะ เป็นนิมิตหมายอันดีนะหลังจากที่มีการเปิดประเทศแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับนะหลายนะหลายประเทศเริ่มให้ความสนใจวัตถุมงคลของไทยค่อนข้างมากนะอย่างวันนี้ผมก็ได้ยินจากนะจากปากคุณลอตวรินทร์ว่านะในอนาคตจะมีการสร้างวัตถุมงคลนะของลาวและของไทยซึ่งนะอันนี้เป็นแผนที่ผมบอกนะว่าผมก็ได้ยินมาเพราะว่าผมไปทาง นะทางภาคอีสานเนี่ยนะเขาบอกว่าพี่น้องชาวลาวเนี่ยสนใจวัตถุมงคลของไทยมาก แล้วในประเทศลาวเองเนี่ยนะพระเกจิที่นั่นก็ได้รับความนิยม ในหมู่นักสะสมที่นั่นด้วย นี่แหละนะเป็นนิมิตหมายอันดีนะแล้วที่เขาบอกนะครับตอนนี้นะสองเกจิที่ไปดังในลาวแน่นอนแล้วเนี่ยนะครับก็คือหลวงพ่อพัดแล้วก็หลวงพ่อทอง นะอย่างรุ่นนี้ ผมเชื่อว่าทิศทางการเล่นหาสะสมก็น่าจะพุ่งเป้าไปที่พี่น้องชาวลาวด้วยเพราะจากสังเกตที่เข้ามาทักทายก็มีพี่น้องชาวลาวเข้ามาทักทายด้วยนะครับ ท่านผู้ชมต้องรู้นะครับว่านะวัตถุมงคลในปัจจุบันเนี่ยนะเหรียญในระบบเหรียญนะหรือระบบผ้าผงก็แล้วแต่นะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีความนิยมในเรื่องของเลเซอร์นะแต่เลเซอร์เนี่ยมาได้สักพักหนึ่งความนิยมก็จะกลับมาแบบเก่าอีกก็คือการตอกนะการตอกเลขนะครับเพราะว่าเลเซอร์นะน่าจะใช้ในจำนวนนะของที่เยอะนะครับนะแล้วก็อีกอย่างโลหะเนี่ยพอเวลาลงนะยิงเลเซอร์ไปแล้วมันจะมีนะมี ไหม้ดำๆนะครับนะบางคนก็ก็คิดว่าความนิยมนะตรงนั้นมันไม่ขลังเหมือนการตอกอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่บุคคลที่จะชอบนะแต่การตอกเนี่ยมันก็เป็นการทำนะให้เห็นว่านะมันชัดเจนมากขึ้นนะด้วยของจำนวนแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยคนที่เล่นพระเนี่ยนะครับนอกจากเขาเล่นนะฮะเล่นเรื่องการนะการต่อโค้ดแล้วเขายังเล่นเรื่องเลขด้วยนะ เราทำเนี่ยนะ มีบางรุ่นนะครับจะโดนข้อครหาเรื่องล็อกเลขล็อกเลขเราล็อกนะ
ครับ
นะของเราจะเคลียร์ยังไงฮะเรื่องล็อกเลขเนี่ย
เรื่องล็อกเลขไม่ไม่มีล็อกแน่นอนนะครับเราเราคละนะครับเพราะ
ไม่มีล็อกแน่นอน นะฮะ
เอาตรงๆว่าอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบว่าผมก็เป็นเป็นคนที่รู้จัก กับช่างหลอดนะครับ
อืม ครับ
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมก็เคยมีโอกาสได้มาช่วยงานตอนที่งานบางรุ่นบางของนักสร้างบางท่านที่มาสร้างแล้ว เยอะมากก็มีโอกาสเข้ามาช่วยทั่วเวลาเราคละเนี่ยคือเราใส่ตะกร้าแล้วคละเลยแล้วก็จับไปเลยนะครับรายการที่หนึ่งสองร้อยอย่างตัวอย่างของเราสองร้อยเก้าสิบเก้าลังก็ลังละ
อืม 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 อืม
ร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
ทีนี้เด็กก็จะเข้าคิวเข้าแถวหยิบหยิบหยิบเลยนะครับไปจนถึง
อืม
process ขั้นสุดท้ายก็คือบรรจุลงกล่อง
อืม
ซึ่งการล็อกเลขไม่มี นะครับเราก็จะมีการซีลนะครับลงกล่องแล้วก็แพ็คซีล
อืม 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 อืม
นะครับอันนั้นคือสิ่งที่ที่ผมเองเคยสัมผัสและทำอยู่กับโรงงานมาก่อนช่วยงานช่างหลอดตรงนั้นมา
อืม ฉะนั้นสบายใจได้เรื่องเรื่องของการล็อกเลขนะไม่มีแน่นอน
ครับ ครับ
นะเพราะที่ผ่านมานี่ต้องยอมรับนะครับว่าหลายรุ่นเนี่ยอาจจะโดนนะอาจจะโดนข้อครหา นะข้อครหาเราจะเห็นนะครับพอตอนหลังเนี่ยเขาก็จะเอาเข้าไป เพราะว่านอกจากเลขแล้วเนี่ยเขาต้องคะเนื้อด้วยนะฮะก็ต้องเอาไปกองแล้วก็มาสาวกันอะไรกันแล้วก็ค่อยมาบรรจุกล่อง ในอย่างนี้เขาก็ทำนะทำให้เห็นชัดว่านะการทำแบบนี้เนี่ยทุกขั้นตอนมันก็จะไม่มีปัญหาเพราะที่ผ่านมาผมบอกทำไมผมต้องถามทำไมผมต้องพูดเพราะว่า มันโดนข้อครหาของบางรุ่นนะที่ผ่านมาแล้วเราก็ต้องเอาตรงนั้นเนี่ยมาแก้ไข นะปรับปรุงว่าเราจะทำยังไงให้ นะไม่โดนข้อครหา นะเหมือนกันนะครับเหมือนกับสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขามีมีการลุ้นเนื้อทองคำปรากฏว่ามีข้อครหาอีกว่า มันสามารถจะชั่งน้ำหนักกันได้
ครับ
สามารถจะนำมานะวัดน้ำหนักได้ ก็ต้องมีการแก้ปัญหานะในในต้นไปก่อนนะเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหานั้นนะแต่ทางทางนี้เนี่ยเขาบอกนะครับว่าอย่างเนื้อเงินเนี่ย เนื้อเงินนะครับ ถ้าที่ผ่านมาเขาอาจจะมีในลักษณะที่ไม่ได้ไม่ได้การันตี ไอการที่ไม่ได้การันตีเนี่ยนะครับนะบางกล่องอาจจะไม่มีเนื้อเงินเพราะว่าเขาเอามาคละกันปรากฏว่าบางกล่องเนื้อเงินหลุด แต่ว่ารุ่นหลังๆเขาแก้ปัญหาด้วยการว่าการันตีว่าในกล่องเนี่ยมีเนื้อเงินแน่นอนอย่างของนะของที่รุ่นนี้นะครับนะที่คุณล็อตบอกเนี่ยนะครับนะ การการันตีนอกจากเนื้อเงินเนื้ออื่นเราไม่ได้การันตีใช่ไหม
ก็จริงๆก็ทุกอย่างเราจะต้องตามรายการที่ในใบรายการอยู่แล้วนะครับส่วนเนื้อเงินแน่นอนมีสามเหรียญนะครับ
อืม เนื้อเหรียญแน่แน่แน่นอนว่าเนื้อเงินมีสามเหรียญแน่นอนในกล่อง
ครับ ซึ่งหนึ่งในสามจะเป็นเงินหน้ากากทองคำ
อ๋อ อืม
นะครับ
อ่าเนื้อเงินหน้ากากทองคำเป็นหนึ่งในสามที่มีอยู่ในนั้น
ครับ
แล้วอีกสองเหรียญเป็นเนื้อเงินทั้งคู่
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะนะตอนนี้เรายังจองได้อยู่ในราคาลังละ
ราคา ครับ
อืมตกที่เท่าไหร่
ให้ผมบอกราคาไปเลยไหมครับ <laughs> ทักมาส่วนตัวดีไหมครับ
<laughs> ไม่
หรือว่ายังไงดีนะครับ
เออเดี๋ยว
เพราะว่าเผื่อเผื่อสายอื่นถ้าท่านสายอื่นปล่อยราคาสูง
เออ เออ
ปล่อยราคาต่ำเดี๋ยวก็จะมีประเด็นดราม่ากัน
อ๋อนะครับ อ๋อเอาอย่างนั้นนั้นก็ท่านก็ไปสอบถามกันเราเองว่าว่าในจริงๆแล้วเพราะเพราะเดี๋ยวผมผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่านะวัตถุมงคลทุกรุ่นนะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับนะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็คือว่าวัตถุมงคลเปิดจองออกมาเนี่ยนะครับนะผ่านไปวันสองวันก็อาจจะปรับราคาขึ้นไปเพราะว่าวัตถุมงคลได้เปลี่ยนมือไปแล้วนะเปลี่ยนมือไปแล้วเนี่ยเขาจะบวกนั้นขึ้นอยู่กับเขาฮะนั้นบางคนก็บอกว่าคุณจะเคยได้ยินนะบวกบางๆ
นะครับ
<laughs> บางคนไปเนี่ยเมื่อเขาได้ราคาบางคนอาจจะมือต้นๆเขาได้ราคาที่ลดเปอร์เซ็นต์เพราะมันมีราคาลดเปอร์เซ็นต์อยู่ในมือต้นๆนะนะครับนะอาจจะไปบวกบางๆได้แต่คนที่นะได้ไปที่หลังนะได้ราคาบวกไปนั้นบวกบางๆก็คงไม่ได้ถ้าพระแรงก็คงจะต้องบวกหนาๆแล้วแต่เขาอะนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าราคาเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับราคาไม่เท่ากันนั้นท่านจะไปจองที่ใครเช่าที่ใครเล่นหาที่ใครมันขึ้นอยู่กับตัวท่านแต่ตรงนี้ก็คือว่าท่านต้องดูฮะเพราะว่าถ้าดูจากจำนวนลังนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลังนะพระอาจจะไม่เพียงพอกับความต้องการของผู้คนอาจจะมีประเภทที่ไปเปิดยอดลมยอดลอยไอ้อย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะที่ผ่านมาก็เจอกันอยู่นะครับไอ้พวกที่ยอดลมยอดลอยนะบางทีเรารู้นะแล้วแต่เราอยากจะได้ของถูกนะครับมีหลายคนที่พลาดเพราะว่าอยากจะได้ของถูกนะผมจะบอกให้นะครับว่าวัตถุมงคลหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็จะใช้คำนี้ตลอดก็คือว่าของถูกและดีไม่มีในโลกครับนั้นเนี่ยถ้าวัตถุมงคลนะครับแรงจริงนะมีคนเล่นหาเยอะคุณต้องเล่นไปตามระดับระดับระดับนะเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ดูนะผมได้ดูรายการ
ครับ
นะที่เขาส่งคลิปไปให้ชาวต่างประเทศแปลออกมาเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับนะของคุณบอยท่าพระจันทร์นะฮะ ท่านรู้ไหมว่าคุณบอยก็ย้ำในเรื่องของพระสมเด็จนะครับว่าเขาราคาขายกันนะสิบยี่สิบล้านหรือหลักล้านมาซื้อขายกันห้าหมื่นเนี่ยมันผิดราคาอยู่แล้วไอ้คำว่าผิดราคาไม่ต้องไปพูดเลยนะครับว่าพระจะเป็นยังไงนะครับอันเนี้ยเหมือนกันฮะนะเชกเช่นเดียวกันคล้ายๆกันนะครับณวันนี้เราอยู่กับคุณล็อตวรินทร์นะครับผมคุณล็อตนะคุณล็อตแขวนนะแขวนเหรียญอะไรอยู่ฮะ
เอออันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อทอง
เหรียญหลวงพ่อทองด้วย
นะครับก็
นะ
ขออนุญาตนิดนึง
เออฮะฮะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่
อืม
เช่าหาในกลุ่มนะครับก็ชื่อชื่อเหรียญจริงๆมหาเศรษฐีนะครับด้วยความที่เราก็อยากร่ำอยากรวยอยากมีนะครับก็ไปเช่าหามา
ครับ อืม อ่าฮะ อ๋อ ครับ
อ่า ก็นะถ้ามีเวลาก็อาจจะคุยกันเล่นๆนะครับอันนี้ไม่ได้ซีเรียสแล้วนะครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ทีนี้ผมก็เห็นน้องคนหนึ่งนะครับที่เคยปิดพระกับผมไปนะครับเขามีหลวงพ่อทองอยู่
อืม ครับอืม อืม
ด้วยความที่น้องเพิ่งอ่าก็เพิ่งเพิ่งภรรยาเพิ่งคลอดลูกนะครับ
ครับ
ผมก็เลยอยากจะช่วยเหลือน้องเขา
อืม
นะครับ ก็เลยถามน้องเขาว่าเหรียญเนี่ยที่เขาเปิดเนี่ยราคาเท่าไหร่
อืม
น้องเขาก็ยังไม่ได้เปิดขาย
ครับ
นะครับไม่ได้เปิดเช่าบูชา
อืม
แล้วน้องผมก็เลยบอกว่าบอกมาเลยเท่าไหร่ก็ก็ลองดูว่าลองเปิดมานะครับแล้วน้องเขาก็เปิดมาราคาหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับผมก็ด้วยความที่ อ่าอยากช่วยน้องเขานะครับมีกิจที่อยากจะช่วยน้องในส่วนของการที่ต้อนรับสมาชิกครอบครัวใหม่
ครับ
นะครับผมก็ไม่ได้ต่อรองราคา
อืม
เขาบอกมาผมก็ให้เลยนะครับแล้วผมก็โอนไปเพิ่มไปประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นค่า
ครับ ครับ อืม
ค่านมเพิ่มเติมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าต้นทุนเข้ามาเท่าไหร่นะครับนั่นคือเป็นที่ไปที่มาว่าทำไมมีเหรียญนี้
ครับ ครับ อืม
อยู่ในอยู่ในมือ
ครับ
นะครับแล้วที่โชคดีสุดๆก็คือว่าเหรียญนี้นะครับ
อืม
เป็นเลขสี่สิบสี่เป็นเลขเบิ้ล
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถ้าคนเล่นหาพระก็จะบอกว่าเอ้ยเลขสวยนะครับแน่นอนครับเลขสวยแต่
เออเออ
เลขเนี้ยเป็นเลขที่เป็นอายุของผม
อ๋อ
ก็นะครับก็เลยรู้สึกว่า
อืม
หนึ่งจิตใจที่เรารู้สึกอยากจะช่วยอยากจะช่วยเหลือน้องนะครับแล้วก็หลวงเป็นหลวงพ่อที่เรา
อืม
ศรัทธา
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเลขอายุด้วยก็เลยกลายเป็นเหรียญที่จะขึ้นคอก็
ครับ
คิดว่าจะต้องขึ้นไปไปเลี่ยมทองนะครับแล้วก็ขึ้นคอเพราะจริงๆเนี่ยเหรียญเนี้ยได้มายังไม่นาน
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าทำไมได้เหรียญนี้ขึ้นมาห้อยคอ
อืม อืม อ๋อครับนะฮะอ่ะนะ
ครับ ครับ
ในฐานะที่เอ่อถ้าพูดถ้าพูดถึงเรื่องอายุเราก็ยังอายุไม่มากเท่าไหร่นะครับนะก็อยู่ในระดับที่ห้าสิบนะสี่สิบสามสิบตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะสมัยเมื่อก่อนการสนใจเรื่องพระยังไม่เยอะเท่าปัจจุบันปัจจุบันคนอายุเริ่มน้อยลงที่เข้ามาสนใจเรื่องพระ เขาบอกว่าเขาสนใจมาก่อนเนี่ย ในช่วงแรกคือหลวงหลวงพ่อรวยอย่างเรานี่สนใจแรกๆคือเข้ามาสนใจพระเกจิอะไรก่อนนะ
ถ้าถามผมเป็นหลวงพ่อคูณนะครับด้วยผมเป็นคนอีสานพื้นฐานพื้นเพนะครับก็
อืม อ๋อฮะ
ผมเป็นคนอีสานนะครับแล้วก็
อืม
ไปอยู่ต่างประเทศมาสิบปี
ครับ
นะครับก็จะมีช่วงหนึ่งที่ผมหายไปซึ่งก่อนที่ผมไปเนี่ยก็เป็นเป็นช่วงที่ หลวงพ่อคูณท่านยังมีชีวิตอยู่และท่านก็ดัง
อืม
นะครับนั่นคือทำให้ผมรู้สึกว่าพระอาจารย์ที่ผม ผ่านหูผ่านตาและอยู่ในหัวคือหลวงพ่อคูณนะครับพอกลับมาอยู่เมืองไทยก็
ครับ อืม
เป็นเป็นพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่เรา เราศรัทธาบูชาแล้วตอนหลังมาพอเรา
อืม
ได้มาอยู่ในวงการพระยิ่งมาทราบว่าพระ อาจารย์ทองเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณ
อืม อืม
นะครับก็ เพิ่มความศรัทธาแล้วก็เพิ่มเพิ่มความสนใจในของพระอาจารย์ในการที่จะบูชา
ครับ
นะครับติดตามพระอาจารย์
ครับ
ครับผม